ครับโช้ค Miyamoto นะครับทำมาสำหรับสายซิ่งสาย drag โดยเฉพาะเลย ขาดึงของเราจะมีความหนึบมากครับ เดี๋ยวเราจะลองดึงให้ดู ครับอันนี้คือออกแรงเต็มที่นะครับ ดึงขึ้นมา ยากมาก ให้เห็นความหนึบมากครับ โช้คตัวนี้เป็นโช้คน้ำมันนะครับ มันจะไม่ดีดตัวขึ้นมาเอง นี่ครับ ครับส่วนขากดนะครับ จะไม่ต่างจากโช้คเดิมโรงงานเท่าไหร่ เพื่อที่จะไม่ได้ทิ้งความนุ่มนวลในการขับขี่ลงไปนะครับ ครับ มันจะกดลงไม่ยากมาก จะแตกต่างจากขาดึงพอสมควร เพื่อความนุ่มในการขับขี่นะครับ การันตีเลยครับตัวนี้ เหมาะกับสายซิ่งสาย drag แน่นอน ถูกใจแน่นอนครับ โช้คอัพ Miyamoto แกน 20 มิล